โอ้
โอเคนะครับ วันนี้ผมช่อง ดูอะไร ดูตรงนี้นะครับ เป็นอะไรเอ่ย
แล้ว
ตรงนี้คืออะไรผู้ชมก็ไม่เคยเห็นทีผมขี้เกียจให้ผู้ชม ตอนที่ผมสร้างดูนะครับ มันตั้งนานมากเลยนะครับบล็อกโค้ดก็ไปเอาจากประตูนรกกว่าจะทำมาได้ ตรงนี้มันคืออะไรเอ่ย
ก็คือ
ก็คือไอ้ผมเล่นกับเพื่อนนะในโลกผม เป็นที่เลขของ NPC นะครับ NPC เอามาจากไหนหรือ พอผมไม่ต้องการก็จะเห็น NPC มานะครับ มันตอนนี้มันหายไปแล้วเพราะว่าเรามาหมดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราว้าไปหาเพื่อนนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ
ผมกำลังแต่ง
สร้างเองนะครับ สร้างช่วยสร้างกับเพื่อนแล้วก็ไปช่วยขุดนะครับ
โอ้ยอย่าทำ
โอ้ sorry sorry ตอนนี้เพื่อนผมเลยนะ ดูอะไร ดูข้างหน้านะ เดี๋ยวมันมาเอง ดูข้างหน้าไว้ก่อน ตอนนี้เพื่อนเราทำตกแต่ง
เดี๋ยวผมตามตังไปบ้านคุณนั่นแหละเอาไว้
ตามไปบ้านผม
ไม่เลย
อันนี้เป็นแมปผมนะครับ ผู้ชมเคยเห็นไหมครับว่า เห็นที่ผมเขียนว่าระวังตกนะครับ เป็นสะพานนะครับ ตรงนั้นแหละนั่นแหละมันใกล้ใกล้กันกับบ้านเพื่อนผม
เห็นแล้วตรงนั้นที่เลวีนใช่ไหม
อันนี้เป็นแมปนะครับ ใช่ เป็นเลวินของผมอ่ะ อันนี้อ่ะบล็อกอันนี้เอามาจากไหนเผานะครับ ตั้งนานกว่าจะได้นะผู้ชม
1 ล้านปี
นานมาก แล้วก็ไม้นี้ก็เพื่อนผมไปตัด อันนี้ก็เพื่อนผมไปหา นานนานนาน
อะไรนานเก
ตั้งแต่ตี 9อะไรทำไมผมไม่ทำคลิปเนี่ยแหละรอเพื่อนมาสร้างบ้านแล้วก็เสร็จพอดี
ิ น
นะดู นี่เพื่อนผมไปหาเนื้อวัวมาจากไหนได้บอลมโท่เลยนะ ดูดิ อันนี้ก็ไปหาจากประตูนรก ผมว่าทำไมเพื่อนไม่มาเล่นกับผมไอตอนที่ว่า ตอน ผมกำลังเดินดูไปมา สรุปว่าโอ้ยทำไมเพื่อนไปประตูนรกบ้างไปนู่นไปนี่ไปไหนหายไปทั้งวัน สรุปว่า หาของมาสร้างบ้านนะเขาก็สไพรส์ผมแต่ว่าอันนี้ นะ
เก็บดอกไม้ไปด้วย
ไม่ เห็นนะ บ้านผมก็จะใหญ่กว่าผมเพราะว่าเพื่อนผมหาของแล้วเผาเองนะครับ บางทีก็มาเอาบ้านผมด้วยนะ
ตายผมมือผมจะหักแล้ว
นี่ นั่นไงผู้ชมเห็นไหมครับ ตรงนั้นนะที่ผมเขียนเหวอ่ะ ตรงนั้นเนี่ยเป็นเลวิน
เหว ไม่เหว
เลวินเหว นะ ตามทางให้ถึงบ้าน นี่นะครับ
ไม่ใช่
นี่
มีพวกเพชรไหมไม่ต้องเอ็นจานหรอก
ปลัว โอเคมีดอกไม้ด้วย นี่ เห็นนะครับผู้ชม บ้านผมเพราะอะไร เพราะบ้านผมทำไมมันเล็กกว่าของเพื่อนเพราะบ้านผมอะ สร้างยังไงก็ได้เราได้มีอยู่มีกินแต่บ้านเพื่อนก็ต้องพยายามสร้างกันมากๆเลยนะครับผู้ชม ผมไม่ได้ช่วยช่างนะครับ ที่ช่วยช่างคือมาช่วยวางกระจกนะ
เปลี่ยนเลย
ดู ไอหมู่บ้าน NPC ไอบ้าน NPC นั้นที่เรา สร้างเราเอามาเองนะ คลิปนี้เราก็ต้องลาก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์
ลาทำไมอ่ะ
ให้ด้วยนะครับ โอเคนะครับผู้ชมยังไม่ลานะครับเมื่อกี้ผมตัดคลิปไปนะครับนึกว่าจะลาคลิปนะครับนี่นะครับบ้านเพื่อนผมก็สวย ที่บ้าน NPC นั้นเรากว่าเอา NPC มาได้ตั้งนานนะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมไปหาเหล็กก่อน
นานมาก นี่ อันนี้เพื่อนผมจะมาเล่น Minecraft กับผมใช่ไหมวันต่อไป
มีเหล็กไหม เออจริงปะ
เห็นผมว่าไม่รู้โรงเรียนเห็นว่าก็ว่าเปิดเดือนหน้าอีกแล้วเหรอ ผมไปโรงเรียนไปส่งหนังสือเพื่อจะเอาหนังสือ เพื่อเขาบอกว่าคุณครูบอกว่าโรงเรียนเห็นว่าเปิดเดือนหน้าเลยอีกแล้ว มันเหนื่อยจริงๆเลยแต่ก็เราก็ได้เล่นนานๆเลยนะ จริงแหละนะครับผู้ชมขอตัดคลิปก่อนนะครับผู้ชมเมื่อกี้คนใหญ่มาเล่นนะครับผู้ชมเฮ้ยไม่ใช่คนใหญ่มาเล่นคนใหญ่ก็มาพูดนะครับนะ
หมดได้บาทเอง
ก็มาพูดนะครับ บ้านเพื่อนผมก็ ให้อยู่อย่างดูๆนะ
เออเพื่อนขอเหล็กพี่ขอเหล็กขอเหล็ก
ดูๆนะ ครับผม อ่ะเลขเหรอ เลขเดี๋ยวไปบินที่บ้านผม
ถ้าไม่มีเหล็กตายแน่
ไหนปา
ผมไม่มีอีเลท่า
ตามโตทางบ้านผมด้วยเผื่อลืมนะบางคนก็ลืม ว่าบ้านไปไหน
หายหมด
มันก็นั่นไงเป็นเหวนะครับเป็นที่ผมเขียนว่า แล้ววางตก นะ โอเค ใช่ไหมครับผู้ชม ไป โอเค เสียงอะไรขอไปด้วยนะครับ
โอ้
ต้องไปทางนี้นะครับทางที่เขียนว่าระวังตกนะครับไปแล้วก็จะออกมาจากทางบ้านผมนะครับ เนี่ยระวังตกนี่เห็นไหมครับ
แล้วก็เดิน
ระวังตกแล้วก็
แล้วก็ไปทางซ้ายใช่ไหม
ตรงนี้นะครับเห็นไหมที่เป็นฟาร์ม skeleton ฟาร์ม skeleton ข้างล่างแล้วก็ไปต่อแล้วก็เจอสะพาน ต่ำๆใช่ไหมเพื่อน ถ้าพอเจอสะพานต่ำๆก็เดินต่อไปต่อไป
ไม่รู้ว่าตอนนี้หลงแล้ว
ฝนตก พอเดินต่อไปก็จะถึงบ้านแล้ว มันก็จะถึงป่าก่อนนะครับมันจะถึงป่าที่ผู้ชม
อ๋อต้องอ้อมทางป่าเลย
มันทางป่า
อ๋อเนี่ยที่ปักซัดไว้
แล้วก็บ้านผมก็ นานใหญ่ เห็นไหม เห็นไหม แค่นี้เอง มันไม่ไกลเราก็สามารถเดินมาทางนี้ได้นะครับผู้ชมทางก้างฟาร์มข้าวของผมนะครับลาก่อนไหม
ไม่ลาก่อน
นี่6 นาทีแล้วแต่คลิปมันตัด โอเค ถ้าคิดมันตัดเองต้องขอไป นั่นนะ ทางไปบ้านเพื่อน รู้ยัง รู้ยัง
รู้ละรู้ละ
ผมเจอครับของผมดับไม่รู้
มันดับ
ครับดับเอ็นชัดไฟไม่เป็น ไปหาเหล็กก็ยาวมาเยอะนะ
โอเคเอา
ฮะ
โอเคเอามาเยอะ
เอาเยอะเหรอ
กุญแจบล็อกอะไรเนี่ยกุญแจบล็อกอะไร นี่นี่
ไหน
ตรงนี้บล็อกอะไร
บล็อกอาจากบ้าน NPC
อ๋อเห็นแล้ว